โอเค สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับเป็นไงกันบ้างครับ หลังจาก การแข่งจบไปนะ ผมก็จบไปที่อันดับ 21 นะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าออเดอร์ทองคำเนี่ยที่ผมได้ลงไปในเพจเนี่ย ที่ถามเพื่อนๆว่าการเข้าแบบ aggressive แล้วก็ confirmation เนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ดูนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่าการเข้าแบบ aggressive เป็นยังไงนะครับ แล้วก็การเข้าแบบ confirmation เป็นยังไงนะ แล้วก็มีข้อเสียข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทองคำนะ ที่ผมได้ลงไว้นะครับ จะสังเกตนะครับเราจะใช้เทคนิคเดิมเลยนะ เทคนิคเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม องค์ประกอบเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ โอเค เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยมีการเสียโครงสร้างของ time frame H1 นะครับ เป็นสัญญาณแรกในการ บ่งบอกถึงว่าเทรนขาขึ้นเนี่ยกำลังจะเสียทรงนะฮะ เป็นสัญญาณแรกนะครับก็เกิดสัญญาณ CHoCH ขึ้นมานะ อันนี้เขาเรียกว่า imbalance นะครับพี่ พี่ๆทั้งหลาย imbalance ทะลุลงมา โอเค ซึ่งผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บสัญญาณมาแล้วครับ สัญญาณการเสียโครงสร้างมาแล้ว เราก็จะไปตามหา break block ถูกไหมครับ break block ก็คือตรงนี้เป็น setup sell แล้ว เราก็ต้องหา break block ที่เป็น setup ของsell ถูกไหมฮะ break block sell ก็คือเป็นsupply ใช่ไหมครับ supply ที่โดนทะลุแล้วก็กลับลงมาทำ low ได้ถูกป่ะครับ ซึ่ง supply ที่ โดนทะลุนะครับ ก็มีตรงไหนบ้างล่ะ เรามองทางซ้ายก็คือตรงนี้ถูกไหม อันนี้เป็น drop base drop ถูกไหม drop base drop แล้วก็โดนทำอะไรครับ โดนทะลุขึ้นไป หรือเรียกง่ายๆว่าโดน overlap นะครับ โดน overlap ขึ้นไป โดนทะลุตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตีโซนนะครับ เป็น break block ปึ้ง ตีโซนไป มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม สังเกตตรงนี้นะครับ เป็น drop base drop ถูกไหม drop base drop เห็นไหมครับว่าเป็น imbalance หลังจากมีแท่ง base แล้วก็เป็น imbalance แท่งใหญ่เลยตรงนี้ มันดันไปตรงกับ Fibo 0.786 พอดีเป๊ะเลยซึ่งมากๆนะ สวยมากๆถือว่า perfect นะครับอันนี้ องค์ประกอบต่อไปมีอะไรบ้างนะ องค์ประกอบต่อไปจะเป็นequal high นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็น high แล้วก็ตรงนี้เป็น high นะที่เท่ากันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นในมุมมองของผมจะเรียกเป็นแนวต้านที่เป็นแนวต้าน liquidity นะครับ ซึ่งรอที่จะทะลุขึ้นไปนะ ซึ่งสวยมากนะครับ ต่อไปนะ ผมจะมาอธิบายนะครับในการเข้าaggressive กับ confirmation เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะ ซึ่งถ้าดูจากกราฟตรงนี้นะครับ ถ้าเราเข้าแบบ aggressive เลยนะเข้าแบบ aggressive เลยเราจะได้ของนะครับ เราจะได้ของถ้าเราไม่รอ confirm อะไรเลยนะ เราจะ pending ที่ Fibo 78.6 เลยถูกไหมปึ๊บ TP ก็ high เดิม high ล่าสุดของมัน ไม่ใช่พูดผิดนะครับ TP จะอยู่ที่จุด0.236 เหมือนเดิม แล้วก็ SL จะอยู่เหนือ high นิดนึงถูกปะอันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่า aggressive entry นะ โดยที่ไม่รอสัญญาณการเสียโครงสร้างใน low time frame นะครับ อันนี้คือเราจะไม่รออะไรเลย ซึ่งเราก็ได้ของนะ จุดณจุดจุดนี้ aggressive entry เนี่ยจะได้ของนะครับ นี่แหละเป็นข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียคืออะไรนะ ข้อเสียของ aggressive entry ก็คือเราอาจจะมีโอกาสที่จะแพ้มากกว่านะครับ ซึ่งเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการที่มันขึ้นมาเนี่ย แล้วเราไม่ได้รอโครงสร้างของ time frame เล็กที่มันอยู่ในโซนระหว่างตรงนี้ทำรูปแบบในการเสียทรงก่อนนะ มันก็มีโอกาสที่จะทะลุนะครับ มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะทะลุนะ อันนี้คือข้อเสียในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ของคนอื่นจะมองว่ายังไงไม่รู้นะ ของผมมองแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นconfirmation entry confirmation คืออะไร confirmation คือการรอการสัญญาณใน low time frame นะครับ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยมีหน้าตาที่มันเสียโครงสร้างก่อนในที่มันอยู่ในโซนของเราเนี่ยให้มันเสียโครงสร้างก่อนนะครับ แล้วเราค่อย pending order อีกทีหนึ่งนะซึ่งตรงนี้มันขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราก็ย่อไปใน low time frame นะ ซึ่งผมไปดูใน H1 นะครับ เออขออภัย M1 เห็นไหมโอเค เนี่ยครับ ถ้าเราเป็น aggressive เนี่ย เราจะได้ตรงนี้ถูกไหม แล้วก็ไหลไปเลยนะ ไม่ได้รอคอยอะไรเราเลย ซึ่งถ้าเรารอconfirmation นะครับ เราก็จะรอการเสียโครงสร้างรูปแบบเดียวกันนะ กับ high time frame นะ ใช้รูปแบบเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งเราจะรอการ CHoCH นะครับ สัญญาณแรกก็คือการ CHoCH เราจะมองไปทางซ้ายนะว่ามีอะไรไหม ทางซ้ายเนี่ยเรามี rally base drop ซึ่งเป็น supply ที่โดน overlap ถูกไหมครับ แล้วก็กลับลงมาทำ low เราจะให้ตรงนี้เป็น break block ถูกไหม เราจะให้ตรงนี้เป็น break block แล้วเราลองตี Fibo ดู Fibo เนี่ยจะไปอยู่ตรง 0.886 นะครับ 0.886 เนี่ยจะอยู่ในโซน break block เราก็pending วางไว้ตรงนี้แล้วก็ SL เหนือ high นั่นเอง เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่า RR เนี่ยเยอะมากนะ 12.9 ก็ตีไปซะ13 เลย แตกต่างกับaggressive นะครับ aggressive เนี่ยเราจะได้ RR ที่ต่ำกว่ามากนะ ต่ำกว่ามาก แต่โอกาสที่จะตกรถก็มีน้อยนะ ซึ่งการตกรถเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอยู่ ถ้าเรารู้จังหวะในการเข้านะ มันมีจังหวะให้เราเสมอนะครับ RR อยู่ที่ 2.58 นะ 2.58 ถ้าเป็น aggressive แตกต่างกันไหมครับกับconfirmation เนี่ย เราจะรีด RR ได้เยอะมากกว่านะครับ ซึ่ง RR เนี่ยไปเท่าไหร่ 13 เลยนะ ตกรถไม่เป็นไรนะครับ เรามารอเหมือนเดิมรอ เห็นไหมว่าตรงนี้เราตกรถขึ้นมาไม่ถึงเนาะ ตรงนี้เป็น equal high ผมนึกว่ามันจะทะลุนะครับ แต่มันก็ไม่ทะลุนะ แล้วกลับลงไป BOS ต่อ BOS เห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นอะไร rally base drop supply ถูกไหม supply ที่โดน overlap แล้วก็กลับมาทำ low เราก็ตีไว้เลย ตีโซนไว้ break block ตรงนี้ ตีฟิโบนัชชีปึ๊บ เห็นไหมครับว่าเส้นสีส้มตรงนี้มันเป็น Fibo 88.6 เนาะ เออ 78.6 อีกนิดเดียวจะถึง แต่แม่งเสือกไม่ถึงนะครับ นี่แหละครับ คือการรอ confirmation เจ็บใจไหมครับเพื่อนๆ นี่แหละข้อดีข้อเสียนะครับ เพื่อนๆเห็นภาพไหมครับข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะ แล้วมันก็ยาวเลย ไหลยาวเลย โอเคสำหรับทองคำนะ confirmation แล้วก็ aggressive entry กับ confirmation entry เนี่ย เพื่อนๆ ลองเลือกกันดูนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูคู่ นี่ EG นะครับ EG เห็นไหมครับว่ากระบวนการที่เราเข้าเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเราต้องทำซ้ำให้ได้ เราต้องรู้นะครับ มองแล้วออกแล้วมันรู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรนะ อันนี้เป็น drop base rally ถูกไหมครับ โดน overlap แล้วก็กลับไปทำ high ซึ่งเป็นสัญญาณแรกนะครับในการเสียโครงสร้าง เห็นไหมครับ มันช็อค แล้วมันก็กลับลงมานะฮะจิ้ม 1 จิ้ม 2 แล้วก็เหมือนจะขึ้นนะฮะ แสดงว่าตรงนี้เป็น equal low ผมจะให้เป็น liquidity นะครับ แล้วเราก็ตีFibo เหมือนเดิมครับ ตี Fibo เหมือนเดิม ซึ่ง 0.786 เนี่ยไปตรงกับ break block นะ แล้วเราก็รอราคาเนี่ยตกลงมาในโซนนะ แล้วก็ไปรอ confirm ใน time frame low time frame อีกเหมือนเดิมนะ มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับว่า กระบวนการเนี่ยมันเหมือนเดิมเลยนะ ภาพเนี่ยจำภาพนี้ไว้ครับ คล้ายๆ QM นะ แต่เราใช้ break block ในการ วางโซนนะครับ แล้วก็ฟิโบนัชชีนะ อันนี้คือการสัญญาณแรกใช่ไหมครับ ในการ CHoCH หลังจากที่มันลงมาในโซนแล้ว CHoCH ขึ้นไปปุ๊บ เรามีอะไร rally base rally ก็คือ demand zone นะ ตรงนี้เป็น demand zone ที่โดนทะลุ แล้วก็กลับไปทำ high ใช่ไหมครับ ซึ่งการลงมาอย่างเงี้ยครับเรียกว่า compression นะครับ เป็นการสะสมราคาลงมา ท่านี้จำไว้นะครับ มีประโยชน์มากนะ ภาพนี้นะครับ กลับลงมาปุ๊บตี Fibo เห็นไหมครับ 0.786 แล้วก็ไปเลยนะฮะ จะสังเกตนะครับว่า RR เนี่ย 43 มันเวอร์ไหมครับเพื่อนๆ แต่มันก็คือ setup เดิมๆนะครับที่เราทำกันมาตลอดนะ ซึ่งถ้าเรามองอย่างนี้ได้คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็ เพื่อนๆจะหยิบจับ เทคนิคอื่นๆมาผสมรวมกัน หรือว่าเพิ่มความมั่นใจ ให้มากกว่าเดิม หรือว่าเลื่อนมีแนวทางในการเพิ่ม TP ขึ้นอีกไหม ก็แล้วแต่นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่รอคลิปก็มาแล้วนะครับ หรือมันจะมีที่ผมโพสต์ไปนะครับ เป็นคลิป ที่ผมจะลง recap setup ของการแข่งให้นะฮะ แต่ละออเดอร์มีกระบวนการเข้ายังไง ตอนนี้ อยู่ที่ 9 แชร์นะครับ ผมขอ 15 แชร์นะ ใครอยากดูนะครับ กดแชร์ให้ถึง 15 แชร์หน่อยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ขอบคุณครับ